สวัสดีค่ะทุกคน อากาศร้อนมากๆค่ะ ดู ร้อนมากๆ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ตัดแล้วค่ะ ตัดแล้ว ใช้ตัวนี้ตัดค่ะ แล้วก็จะใช้ตัวนี้เจาะ นี่ ยาวมาก ก็จะใช้ฟางบ้าง ถ่านบ้าง ขี้วัวบ้าง ใส่ลงไป เนี่ยค่ะ ปลูกค่ะ ปลูกหอม ปลูก พริก ปลูกพืชผักสวนครัวค่ะ มาดูที่เขาเจาะ ไหนมีไหม ไม่มี อืม นะคะ เขายาวดีเนาะ เขาลึกดี เราปลูกอะไรลงไปก็เขาก็จะได้มีสารอาหารอยู่ในนี้ ได้พอกิน <laughs> พอกินค่ะ ที่ป้าบัวปลูกพริกนะมันถุงมันเล็ก ถุงมันเล็ก ก็เลยนี่คิดหาวิธีว่าจะเอาอะไรมา เปลี่ยนจากถุงดำก็เลยนี่ค่ะ ได้ตัวนี้มา เจาะแล้วก็ หาอะไรรองข้างล่าง แล้วก็พริกใส่ค่ะ พริกที่ป้าบัวปลูกไว้นั่นแหละค่ะ นี่ค่ะ ถ้ามันปลูกแล้วมันดียังไงก็เดี๋ยวไปเอามาใหม่ เขาก็ปลดระวางเรื่อยๆแหละค่ะ ขวดปลดระวางเรื่อยๆ อันนี้ไปใช้ประโยชน์อะไรได้เนี่ย อ๋อ ได้ได้ได้ เจาะเนาะ เจาะหู เป็นปลูกเป็นแบบไม้แขวนได้เลยเนี่ยค่ะ เพื่อนๆลองคอมเมนต์มาบอกป้าบัว หน่อยนะคะว่าเนี่ย ไอ้ฝาของเขาที่ตัดออกมาเนี่ยเราจะไปทำอะไรได้ดี นี่ สวยไหม นี่ค่ะ เดี๋ยวเจาะแล้วเราก็ไปเอา วัสดุที่ใส่เนี่ยค่ะ ใส่ แล้วเราก็ ใส่เสร็จแล้วก็เราก็เอาไปตั้งเนาะ ตั้งเรียงแล้วก็ปลูกค่ะ เดี๋ยวป้าบัวจะอัปเดตให้ชมตอนต่อไปนะคะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ